That I'm at an all time.
เอานะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Azuma ICT กันด้วยนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะผมจะมารีวิว add-on นะครับผมนะเป็น add-on เกี่ยวกับ คิงคองนั่นเองนะหรือกอริลลานะครับผมนะฮะก็วิธีการสร้างมันนะฮะก็สร้างเหมือน Iron Golem เลยนะฮะก็สำหรับลิงก์โหลด add-on นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับผมนะฮะก็รูปร่างหน้าตามันก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่ตัวใหญ่ชิบหายนะฮะแล้วก็สูงประมาณสัก 7-8 บล็อกได้เลยทีเดียวนะเพราะมันสูงมากนะฮะเราสามารถที่จะขี่หลังมันได้นะฮะแล้วทำการบังคับมันได้นะโดย ทำการถือ slime นะครับผมนะฮะก็โอเคซึ่งมันไม่สามารถที่จะตี monster อื่นได้นะก็มันก็ได้แค่เป็นขี้ข้าให้เราขี่หลังนะฮะแล้วก็ใช้ snowball ในการบังคับมันนั่นเองนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรแล้วฮะก็อาจจะมาแบบไวๆนิดนึงนะเพราะว่า วันจันทร์กับวันอังคารนะผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าผมไปต้องไปเข้าค่ายลูกเสือนะไอ้เหี้ยเพิ่งมาเข้าค่ายโคตร อันนี้นะโอเคบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมของแล้วนะฮะก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่เมื่อวันพุธหรือเปล่านะฮะวันพุธผมอาจจะไม่ลงก็ได้เพราะว่า เหนื่อยแล้วเหนื่อยอาจจะนอนพักแต่ไม่แน่นะผมอาจจะคิดถึงนะฮะ <coughs> ก็ บายครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าเนาะบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม